ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบฝาสูบเข้ากับเสื้อสูบ ก่อนที่เราจะประกอบชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เราก็ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่า เราได้ทำการตรวจสอบ วาล์วรั่ว วาล์วยันตรวจสอบฝาสูบเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกท่านไป ดูที่การตรวจสอบและการบดวาล์วของฝาสูบนั่นเอง เพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องประเก็นอันนี้คือประเก็นฝาสูบ ประเก็นฝาสูบนั้น ผมแนะนำให้ใช้ประเก็นที่ สั่งซื้อจากบริษัท ที่ จำหน่ายรถยนต์นั้นๆเพราะว่าเป็น เป็นประเก็นแท้ที่ใช้ได้ทนทาน การเลือกใช้ประเก็นนั้นวิธีการใช้ก็คือ ถ้าเรามีการปาดเสื้อสูบนี่คือเสื้อสูบ และเรามีการปาดฝาสูบ ที่เห็นก็คือฝาสูบถ้าเรามีการปาดให้เราเลือกซื้อ โดยการบอกพนักงานอะไหล่หรือห้องขายอะไหล่ว่า ต้องการเพิ่มจาก standard อีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นแล้ว พนักงานขายอะไหล่ก็จะ เอาหน้าจอคอมพิวเตอร์มาให้เราดู standard หนาเท่านี้ ถัดมาถ้าเกิดว่าเรา ปาดฝาสูบปาดเสื้อสูบแล้วความหนาก็จะเพิ่มขึ้นเท่านี้ เราก็บอกเขาว่าเราต้องการหนาขึ้นจากเดิมนิดหน่อยก็เท่านั้นเอง ประเก็นที่ผมไม่แนะนำให้ใช้ก็คือ ประเก็นเนี่ย เขาเรียกประเก็นทนไฟ ประเก็นทนไฟชื่อมันก็ดูดีแต่ไม่ดีครับเพราะว่า ประเก็นทนไฟนั้น ในความในความเป็นจริง ก็ เวลาเราขันน็อตช่วงแรกๆ ประเก็นนั้นจะแน่นอ่าประเก็นนั้นจะแน่น หลังจากผ่านไปเดือนสองเดือน ความที่เป็นประเก็นนั้นไม่ให้เหล็ก มันก็จะเกิดการหดตัวการหดตัวนั้น อาการของมันจะกำเริบขึ้นมาอีกในกรณีที่รถของท่านนั้น น้ำเคยแห้งน้ำเคยหายน้ำเคยดัน เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเลือกใช้ประเก็นนี้ ก็ไม่นำให้ใช้เนื่องจากว่า แก้ปัญหาไม่จบนั่นเอง วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเลือกใช้ประเก็นเหล็ก ที่ซื้อจาก บริษัทผู้ผลิตหรือบริษัทจำหน่ายรถยนต์นั่นเอง ก็ โตโยต้าก็ซื้อจากโตโยต้านิสสันก็ซื้อจากนิสสันฮีโน่ก็ซื้อจากฮีโน่ นั่นคือวิธีการที่ดีที่สุด ส่วนวิธีการใส่ประเก็น ไม่ต้องทากาวไม่ต้องทาเชลเล็ก ก็ เราก่อนอื่นเราต้องมั่นใจก่อนว่าหน้าแปลนหน้าสัมผัสนั้นเรียบทั้งฝาสูบและเสื้อเสื้อสูบ แล้วก็วางลงไป วางลงไปแล้ว เราก็ยก ฝาสูบนั้น มาสวมลงไป การจะใส่ ฝาสูบลงไปนั้น เราต้องหมุนให้ สูบหนึ่งนั้นให้ลูกสูบขึ้นสูงสุด เพื่อเป็นการง่ายต่อการ ประกอบสายพานราวลิ้นนั่นเอง ต่อไปเราก็จะทำการยกฝาสูบนั้นมาใส่ ก่อน ก่อนอื่นก็ต้องหมุนให้ลูกสูบขึ้นมาก่อน ในรถยนต์บางรุ่น รูนี้เป็นรูวาล์วน้ำมันเครื่อง เอ่อต้องมีความจำเป็นต้องใส่ บางทีรื้อออกมาแล้ว วาล์วนี้เป็นตัววาล์วเล็กๆถ้าหายก็ไปซื้อตามร้านอะไหล่ตัวละห้าสิบบาทตัวนี้ซื้อมาใส่ นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ ที่เรายกฝาสูบมาใส่ ก่อนใส่ก็อย่าลืมประเก็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วก็น็อตล้างให้สะอาด เรามาใส่ อันดับแรกขันด้วยมือลงไปก่อน ทุกตัว ต่อไปก็จะเป็นการขันน็อตฝาสูบ น็อตฝาสูบนั้น เราต้องใช้ประแจปอนในการขัน ถ้าเป็นไปได้น็อตทุกตัวของเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการสูบเพลาลูกเบี้ยวเอ้ยเพลาเข้าเหวี่ยงเราต้องใช้ประแจปอนในการขันเพราะประแจปอนเป็นตัวชี้วัด ความเป็นมาตรฐานในการ บิดตัวของน็อตแต่ละตัวนั้นจะต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาเครื่องยนต์ทำงาน น็อตแต่ละตัวนั้นจะยืดเกิดความร้อนสูงเวลาเครื่องยนต์นั้นทำงานเขาเรียกความร้อนสะสม เพราะฉะนั้นวิธีการขันน็อต ต้องขันตามค่าสเปคของโรงงานกำหนดมา นั่นคือเครื่องยนต์ใหม่ แต่ถ้าเครื่องยนต์ที่ผ่านการใช้งานมานานหลายปี เราจะไปขันตามสเปคของ รถยนต์รุ่นนั้นๆบางครั้งมันก็เป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าข้อที่หนึ่ง น็อตแต่ละตัวอาจจะผ่านการซ่อมมาหลายแห่ง ทำให้เกลียวนั้น รูด ข้อที่สอง น็อตแต่ละตัวนั้น อาจจะถูกเปลี่ยนมาหลายครั้งหลายคราทำให้ความทนหรือความเป็นเหล็กที่ถาวรที่ดีนั้น ลดลงเพราะฉะนั้น วิธีการขันน็อตที่ ไม่ได้กำหนดค่าจากมาตรฐานโรงงานก็คือ ขันจากจุดแรกคือขันจากจุดกลาง จุดกลาง และทะแยงมุม ทะแยงมุมซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย โดยการขันนั้น จะ จะต้องปรับค่าของประแจปอนั้น ไปที่ค่าน้อยสุดก่อน โดยการเลื่อนเข้าไปแบบนี้ แล้วทดสอบขัน ทดสอบขัน ทดสอบขัน ให้มันดังลั่นเป๊ะก่อน นะที่นี่คือการปรับตั้งค่าจากค่าน้อยไปหามาก เห็นไหมครับ เราก็ปรับค่า เราเลื่อนค่าโดยการเลื่อนลงคือคลายออกนั่นเองพอคลายออกเสร็จแล้วเราก็ ขันตรงนี้ไปทางขวามือคือปรับล็อก แล้วเราก็มาทำการขันทุกตัว ให้เท่ากัน ทีนี้ผมจะปรับขึ้นไปหน่อยนึง แล้วเราก็ทำการขัน ขันทุกตัวให้เท่ากัน โดยเริ่มจากการขันตรงกลาง